เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะรักกันทุกคนด้วยนะครับผม
บนที่ดินผืนสุดท้าย ของราช
วันนี้
คือโมเมนต์ของความสุข
อยู่กับผม กิฟ
ที่สะท้อนความสง่างาม
นั่นเองนะครับนั่นแหละชื่อผมเอง
และไลฟ์สไตล์
อ่าวันนี้ก็
ผ่านเส้นสายของสถาปัตยกรรม
จะมาสอนทำดาบ
และสเปซที่มีอิสระ
เอ่อเรียกว่าอะไรนะดาบสามดาบสามดาบโซโล่นั่นเองนะครับ
ที่แห่งนี้เป็น Residential Icon
กติกาแรกคือ
มหานคร
เอ่อสมมติว่า
สุนทรียาราชดำริ
คือมันแบบยังไงเดี๋ยว คือเราต้องไปทำ quest ของอี เจ้าไอเนี่ยบาโทโลมิโอเนี่ยตรงนี้ก่อนนะฮะ ถึงจะมาทำในส่วนของดาบ ดาบสามดาบเนี่ยนะ นะ คือสมมติอันนี้ สมมุติว่าเรา หา เราเราหาดาบมาครบทั้งสามดาบใช่ไหมมันก็จะมี วันโด อ่ะมันก็จะมีวันโด ซูซุย แล้วก็เอ่อ อะไรวะ ซันไดเออซันไดวันโดซูซุยซันไดสามดาบเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่าเราจะหาดาบครบแล้วเอ้ยดาบครบแล้วไปทำได้เลยไม่ใช่นะ คือ mastery ของเราเนี่ย ต้องสามร้อยนะครับต้องสามร้อย นะ ครับ เออจะมาบอกจุดทั้งเจ็ดจุดนะครับของ อ่าตัวพ่อค้าขายดาบนะ นึงนะ เอ่อ จุดแรกนะจะเป็นจุดของตรงเอ่อ เนี้ย ตรงที่ดวลหนึ่งหนึ่งกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย นี่เงี้ยมันจะมาเกิดแถวๆเนี้ยแถวๆประมาณเนี้ย ทุกคนดูแถวๆประมาณนี้เลย อ่าเนี่ยน่ะ ทำไมวะ นี่ไงมันจะเกิดตรงนี้ นี่เกิดตรงนี้จุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปจุดที่สอง จุดที่สองจุดที่สองนะครับ จุดที่สองก็จะเป็นตรงใต้ใต้สะพานนะครับเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูว่าตรงไหน ตรงนะ นี่ นี่ไง อ่าทุกคน มันอยู่ฝั่งเนี่ยเอตรงเหลืองๆตรงเนี้ย แล้วก็เดินมาแถวนี้มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ แล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปตรงไปตรงไป ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ครับทุกคนมันจะเกิดมันจะเกิดตรงนี้นะ มันจะเกิดตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ เออแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเอาผมขอรีเซ็ตแป๊บ จุดหนึ่งนะครับผม เอ่อ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  ตรงหลังโขดหิน เอ่อ ออกห่างมาจาก โรงงานนะครับ ฝั่งขวานะ ฝั่งขวาแถวนี้เลย นี่นี่นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นี่นี่นี่ มันจะอยู่ตรงหลังโขดหินตรงนี้ แล้วก็จุดต่อไปจะเป็นจุดของ เอ่อ เกาะจีนโซนนะครับ เกาะจีนโซนจะมีสองที่นะ นี่นะครับผม จะเป็นตรงโขดต้นไม้แถวนี้ ตรงนี้ แล้วก็อีกตรงจุดหนึ่งลงมา ตรงรากต้นไม้ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงไหน จุดต่อไปจะเป็นจุดของโซน เอ่อ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเราเกาะเกาะไปเกาะ เอ่อ ของหนวดดำกันดีกว่า หนวดดำ หนวดดำ ปึ๊บ เออ เออ เฮ้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นของ ก็จะเป็น จุด เอ่อ เกาะเล็กๆอ่ะ เกาะเล็กๆ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเกาะอะไร แต่ผมเห็นมันเกิดตรงแถวๆนั้นอ่ะ นี่นี่นี่ครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่มันจะ มันจะไปอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่ไง มันจะมาเกิด เอ่อ ตรงไหนนะ มันจะมาเกิดตรง ตรง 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 เอ่อ ตรงไหนนะ แถวๆนี้แหละ ทุกคนค่อยหากันเอาเองนะ นี่ เนี่ยจะเห็นไหมนั่นนั่นน่ะ ตรงโซนนี้นะ มันจะมีเกิดอยู่ ไปไปจุดต่อไปเลย นะครับ อ๋อจะเป็นจุดของ เอ่อ เกาะซอมบี้ โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย อุ้ย โอ้โห มันหนีอ่ะ อืมไม่เป็นไร มาแล้ว จุดต่อไปเป็นจุดเกาะซอมบี้ เกาะซอมบี้ เอ่อ อยู่ตรงไหนนะ นะครับ โอเคครับผม ไอให้ให้ เอ่อ สมมติว่าเข้าเข้าแมปมาแล้วใช่ไหม สมมติว่าคุณเพิ่งเข้าแมปมาแล้วทีเนี้ย คุณมาคุย เอ่อ มาคุยกับอีตัวเนี้ย ที่มันอยู่ตรง คาเฟ่อะขาวๆอะตัวเนี้ย แล้วก็คุยไป อ่า อันนี้นะครับ คือผมออนมานานแล้วนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ถ้าถ้าทุกคนเพิ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นแบบว่า เอ่อ คุณมาคุณมาช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปประมาณนั้นนะอ่าก็ให้ทุกคนรอประมาณ สิบ สิบนาทีกว่าๆเนี่ยนะ แล้วก็มันก็จะขึ้นประมาณนี้มา นี่วันนี้ สมมติว่ามันเป็นข้อความแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนรอ ให้ทุกคนไม่ใช่รอดิ อ่า ให้แบบทุกๆห้าทุกๆอ่าหนึ่งนาทีห้านาทีให้ทุกคนกดมาดูนะครับ เพราะว่ามันใกล้แล้วมันใกล้มันใกล้แบบคนขายมันใกล้จะมาแล้วนะ นี่ แล้วก็ ผมจะตัดไปตอนที่นักขายดาบเกิดก่อนนะครับนะครับก็ รอไปรอมาก็ไม่เกิด ไม่เกิดสักที เดี๋ยวดูดิ เนี่ย อ่า โอ้ โคตรกาก ก็เอาครับผม อันนี้เราก็หาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกว่า ห้านาทีสิบห้านาทีแล้ว ต้องรีบหาแล้วครับ สิบห้านาทีมีค่านะครับ เฮ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ย ต้องหนีแล้วไม่มีทางเลือก โอ้แม่งเอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ย ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ตรงมีแล้วแหละ ไม่มีครับไม่มี ไป เดี๋ยว ไอสัตว์แม่ง โอ้ อย่างมา ดี เดี๋ยว ไปหาเปลี่ยนผลตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเสียค่าหัวอีก โอ้ โอ้ ขึ้นขึ้นไปอีก ไป ไอ้เหี้ยขึ้นโอ้ยมึงจะลงทำไมเนี่ย เอ้า มีไหมเนี่ยไม่ ด้านบนด้านบน เอา เอาดาบ ไม่มี reset ฮู้ สัตว์ ไปแล้วอยู่แล้ว โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงจะเอากูให้ได้เลยน่ะ ไม่ได้แล้ว มา ได้ เอานะมึงเจอ โอ้ยเชี่ย อย่าหาดาบไม่ได้สักทีเนี่ยเฮ้ย กวนตลอดเลย แม่งเอ้ย หาได้แล้วเนี่ย ลงไป ลงไป มันอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยหายเลย โอ้ยเหลือจุดเดียวแล้วไอ้จุดตรงนั้นน่ะ น่าจะอยู่ นั่นแน่เลย แน่แน่ ไม่เจอนะครับ โอ้น่าจะตรงจุดสุดท้ายแล้วแหละ จบเลยนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ซื้อเลย อะไรอะวานโด สวย วานโด เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง ร้อยนะครับผมทั้ง เอ่อซูซุย เอ่อ แล้วก็วานโด แล้วก็อะไรนะ ซันไดนะฮะ นี่สามดาบนี้นะฮะ โอเคครับผม เหลือแต่ไปเก็บ mastery แล้วก็ ไป ทำรวมเป็นสามดาบนะครับ ครับผมก็ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับ ไปฟาร์มแป๊บเดียวนะครับอย่ามา ก็เอาแล้วครับผม วันนี้ผมก็จะฟาร์มผมก็ฟาร์มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งซูซุย ซันได วานโดมัดสามร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย นี่ โอ้เดี๋ยวเวลา ไปทำสามดาบกัน เออกลับโลกสอง รอนะ ไป กลับโลกสองกันครับทุกคน เอาละครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่โลกสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาไปซื้อ ดาบ สามดาบโซโลกันนะครับทุกคนเออทำมาทั้งวัน หาสามดาบภายในวันเดียว ไปเลยไปเลย ขอกินโซนะครับทุกคน เอาหนึ่ง นี่นี่นี่ มันก็ต้นไม้ต้นใหญ่ๆตรงนี้นะต้องขึ้นไปนะ ขึ้นดาบ สามดาบสามดาบ มาไม่มาอยู่มาอยู่ในกำมือข้าเดี๋ยวนี้ ซื้อโลด เรียบร้อย triple คาตานะเฮ้ย ชาร์จลู เฮโร่ ย่างเท ย่างเทก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันหน่อยในใครในภายคลิปหน้าครับ บาย อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วแหละ ไม่ค่อยลง